น่ารักอะ
คนบ้ากล้อง
สู้กล้องอ่ะ
ธรรมชาติเลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคน
อ้าวถึงไหนแล้วตอนนี้
บ้านจันประธาน
หมอ
หมอชาว
หมอเชาค่ะ
เอ้ยรู้ไหมเนี่ยเรา
แล้วมาทำไมกัน
เรามาจัดกระดูกค่ะวันนี้
ไม่ใช่จัดกระดูกเรียกว่า
อ้าว
อารมณ์แบบนั้นเหรอคะ
เป็นการรักษา
นวดจัดกระดูกแล้วกันต้นข้าวมีปัญหาอะไรเปล่า
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
มาเป็นเพื่อนมาเป็นคนให้กำลังใจ
มาเป็นเพื่อน
ใช่
คิม
ไมเกรนค่ะแล้วก็ชอบปวดปวด <laughs> ชอบปวด
ชอบปวด ปวดอย่างก็
ชอบปวด
ปวดอย่าง
ชอบปวดเนี่ยปวดตรงเนี้ยเนี่ย
ปวดตรงนี้เนี่ยโอเคเหมือนแม่เลยแม่กับเปลือกตึ้งคือกันหน้าแล้วก็ลาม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 มาสะบักนะมาหัวไหล่เรามาหัวสะโพกแล้วต้นขา
เออตรงบ่าเนี่ย
พี่หยกมีปัญหาอะไร
มีปัญหากับแม่ตอนเนี้ย
สวัสดีค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตหมอเชาเลยนะคะต้องจัดให้เต็มที่เลยถามหมอเชาหน่อยถ้าลักษณะแบบหยกนี่เป็นยังไงคะช่วยช่วยวิเคราะห์หน่อยค่ะ
จริงๆอาการเขาไม่ได้มีอะไรหรอกครับมันก็เกิดจากเรื่องของอาจจะ mindset ตอนเด็กๆเขามีปัญหาความอายของหน้าอกอะครับก็เลยมีการห่อตัว
อ่า ถูกต้องเลยวิเคราะห์เป๊ะเลย
อ่าคราวนี้พอพอพอห่อไปมากๆเข้าโครงสร้างของกล้ามเนื้อก็เลยจำพฤติกรรมอย่างนั้นไป
เคยชิน
อย่างเงี้ยก็คือต้องอ่านเนี่ยได้ยินเสียงเนาะเห็นไหมได้ยินเสียงเนาะ
อืม
จริงๆแก้ไม่ยากครับหมั่นออกกำลังกายท่าที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมของการนั่งการยืนการทำงานที่มันมันเหมาะสมตอนนี้อาการอาการหลังมีการปวดร้าวหรือยัง
มาก แล้วแล้ว
พอเวลาเราฝืนให้เขาตรงเขาบอกเขาเขาจะปวดอ่าเขาจะเจ็บ
อ่าแน่นอนเขาจะเจ็บเจ็บกลางกระดูกสันหลังเลย
อ่าจะแก้ไขยังไงคะอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เดี๋ยวดูที่กล้ามเนื้อว่ากล้ามเนื้อจะขยับได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ลักษณะนี้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็อันตราย
ร้ายแรงวิธีการรักษายังไงคะแบบนี้
อ่านี่อย่างเงี้ยโดยปกติทั่วไปแล้วครับกล้ามเนื้อเราแล้วก็ตัวเวทของของการกดเนี่ยร่างกายจะรับได้ประมาณสักสี่สิบห้านาทีเท่านั้นแหละ
อืม
ถ้ามากกว่านั้นน่ะจริงๆแล้วมันก็คือก็ช้ำอ่าโดยปกติ
ช้ำเหรอ อ๋อ โอเค ตัวนี้เสร็จแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เสร็จแล้วมาตัวนี้ค่ะ
อ๋อเป็นตัวเรียกเป็นตัวนะ
ใช่ค่ะ
หนูเคยไปคลินิกค่ะแล้วเราคลินิกกายภาพแล้วเขาบอกว่ากระดูกสันหลังหนูมันคด
อ่า คดยังไงต้องต้องถามก่อนว่า physical เขาบอกเราว่ายังไงคือต้องบอกก่อนนะว่า
ไม่รู้ เขาบอกแค่ว่าคดบอก
กระดูกสันหลังมนุษย์เราอ่ะมันจะไม่ได้ตรงตามรูป
ตรงแดว
หรอกทุกคนทุกคนจะมีเขาเรียก
อืม
curve ที่แตกต่างแต่ของเดียวคือไม่ว่าคุณจะคดจะงอจะบิดในรูปแบบลักษณะไหนที่ดูแล้วพอรับได้เนี่ยก็ถือว่า complete ปกติเนาะ
อ๋
อ๋อ
อ่า
อ
มันไม่มีแบบที่ว่าโอ้โหเอ็กซเรย์มา
เป๊ะเลยไม่ใช
สวยไม่มีทางเลยไม่ได้ครับ
่ ไม่ใช่
ตั้งแต่เกิดมาเราทำอะไรมาบ้างล่ะใช่ไหมเยอะแยะหมดเลยแต่ขอเดียวอย่าให้อาการมันออกเขาเรียกอาการออกคือมีการผิดปกติทางเรื่องของร่างกายและเส้นประสาทที่มีผลต่อกระดูกนี่แหละกล้ามเนื้อแต่บางคนอายุแก่ๆคนแก่ๆหนักๆที่เดินหลังค่อมลองบางคนไปถามเขาดูสิเขาไม่มีอาการปวดอะไรเลยเห็นไหม
อืม อืม อ๋อเขาความเคยชินของเขาอยู่แบบนั้น
แต่ว่า อ่าก็คือว่ามันหลบกันได้มันหลบเส้นประสาทกันอยู่แล้ว
อ๋อ
วิธีการจะปรับให้ร่างกายมันเป็นอย่างเงี้ยอาจจะจำเป็นจะต้องปรับเก้าอี้สูงต่ำที่ไม่ใช่ position เดิม สมมุติว่าเก้าอี้กับโต๊ะทำงานเราอะเรานั่งในองศาเดิมทุกวันทุกวัน ถึงเราจะบริหารยังไงก็แล้วแต่มันก็จะไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้มันเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วอ่ะแอนค้างไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รู้สึกมีความรู้สึกไปที่บริเวณแถวนี้ไหมครับ จะทำให้บริเวณแถวเนี้ยมันมันโฟล์นะมันมันมันไม่มันมันไม่มีความรู้สึกตรงเนี้ยเราจะสามารถทำให้เราแอนหน้าอกได้อย่างนี้โดยโดยธรรมชาติได้ แต่ตอนนี้เราแอนอย่างเงี้ยมันไปมันไปกดกระทบตรงนี้เรา เราก็จะรู้สึกรำคาญไม่ไม่ไม่โอเคถูกไหมอ่าเราจะแก้ไขมันไปทีละนิดนะ เราก็จะไล่มันไปเรื่อยๆครับ นี่ไม่ทำอะไรให้เลยนะ แค่ทำให้กล้ามเนื้อมันเครียดๆหน่อยแค่นั้นแหละ การนวดไม่จำเป็นต้องเจ็บนะครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วบางคน first session แรกในการเจอหมอนวดอะครับโอ้ต้องเจ็บต้องกดต้องเขียวต้องช้ำจริงๆไม่ใช่
ไม่ต้องขนาดนั้นใช่
ใช่ครับไม่จำเป็นครับดูที่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
อ๋อ
บางคนก็คือถ้ามองคือที่อ่ะกดแขน หมอนวดโดยปกติก็จะมองว่าอ่ะแขนปวดต้องกดที่แขน
ก็กดแขน แขนใช่
อ่า ยิ่งกดยิ่งเจ็บ เจ็บก็แสดงว่าโดนตำแหน่งที่ถูกต้องขยี้ไปอ่ะก็ว่ากันไปอ่ะพังผืดโอ้พังผืดเยอะเหลือเกินขยี้ให้พังผืดแตกไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ถูกต้อง ค่ะ มีผังผืด อ้าว
ตัวพังผืดเองก็ทุกคนมนุษย์ทุกคนมีพังผืดพังผืดก็คือตัวยึดเกาะกล้ามเนื้ออาจจะถ้ามีมากเกินโอเคทำให้เกิดอาการ reflex แต่ถ้ามันมีน้อยเกินเราก็จะไม่แข็งแรงเนาะอ่าประมาณนั้น
เออ อื ม อ้าวเออความรู้นะ
หลักๆของน้องเนี่ยตอนนี้เราคลายก่อนคลายทุกอย่างที่มันเคยเป็นปัจจุบันของน้องออกมาก่อนค่อยๆเริ่ม
ค่อยมาปรับอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับทีนี้หมอไม่ได้ทำอะไรหรอกจริงๆแล้วน้องทำเองด้วยซ้ำไปในอนาคต
อ๋อ โอเคไปปรับให้เป็นปกติคือตอนนี้หยกไม่ปกติหยกไม่ปกติ
อ่า แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราลองลุกขึ้นมาแล้วเราลองแอนหน้าอกเหมือนเดิมดูไหมยังมีความรู้สึกตรงนี้อยู่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ตรงนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
ไม่มี
ยังมีนิดหน่อยถูกไหมครับอ่าเป็นแนวเหมือนแนวมีคนมานั่งกดเราไปอย่างนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะอย่างเงี้ยท่าที่หมอนวดใช้ข้อศอกกดอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้ทำนะครับคือมันรู้สึกว่าโหมันโดนแล้วมันมันอะเนอะเออแต่ว่าบ่อยๆบ่อยๆเข้ามาสามารถทำให้กระดูกก้านคอมันทรุดตัวได้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ เออ
คือตอนนี้รู้สึกว่าเรายืดไหล่ได้มากขึ้นแล้ว
ค่ะ
ไม่มีอะไรมันเหมือนดึงรั้งเราแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนมากดที่กระดูกสันหลังเราแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
เนี่ยถ้าได้ว่ายน้ำนะอาทิตย์ละสักสองสองครั้งนะไหล่สวยอย่างนี้เลยแหละ
บ้านใหม่
บ้านใหม่โอ้โหต้องปีหนึ่งอะลูก
ลงโอ่งไปก่อนก็ได้
หนูรู้สึกขาหนูไม่เท่ากันอ่ะ
เดี๋ยวจะมีวิธีการวัดขาแบบง่ายๆอะครับว่าเท่าหรือไม่เท่าเราดูที่ส้นเท้า
แล้วก็ปวดตรงเนี้ยแล้วก็ปวดเส้นขาแบบปวดตรงเนี้ยจนถึงข้อเท้า
อ่า ฟังจากอาการคาดว่าน่าจะใช้เอ็นมากกว่ากล้ามเนื้อร่างกายใช้เอ็นคือกล้ามเนื้อกับเอ็นมันจะมันจะทำงานร่วมกันนะครับกล้ามเนื้อคือไว้สำหรับใช้เวทอะใช้แรงนะการเดินใช้กล้ามเนื้อเนอะแล้วก็มีเอ็นเป็นตัวประกบไม่ให้มันมีการเคลื่อนออกจากตำแหน่งที่ถูกต้องอย่างเงี้ยคือเหมือนกับกล้ามเนื้อเขาอะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแข็งแรง
อืม อืม
ก็เลยใช้เอ็นในการทำงานหนัก
แต่ที่รู้สึกคืออะไรรู้ปะหนูไม่เคยนอนแล้วไหล่ชิดเตียงได้
ปกติเรานอนแล้วไหล่ไหล่จะเป็นอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่า
มันเปิดใช่
ไหล่ถึงแล้วเนอะ มาดูส้นเท้าอ่าส้นเท้าอ่าอย่างเงี้ยแต่ดูแล้วเนี่ยก็คือโอเคเหมือนข้างนี้มันจะสั้นกว่าหน่อยหนึ่งอ่านิดหนึ่งนะอ่า
สูงอ่าใช่ใช่เหลื่อม
จริงด้วยหนูรู้สึกว่าข้างขวายาวกว่า
นะ ซึ่งทุกคนมันไม่มันไม่พอดีเป๊ะหรอกครับอ่าใช่แต่ขออย่างเดียวคืออย่าให้เกิดความรู้สึกเฮ้ยมันสั้นข้างยาวข้างอ่ะถ้าเรารู้สึกแล้วแสดงว่ามันมี
มันไม่เป๊ะหรอก อืม
defect แล้วมันมีมันมีมันมีแล้ว
อืม โอ้ยโหกรดเด้อ
อ๋อเป็นเสียงรีโมทผมผมอยู่ตรงนี้ฮะมันอาจจะไม่ได้ดังเหมือน
ครั้งแรก
เหมือนครั้งครั้งแรกนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่องศาของการององศาของการเข้าที่นะครับ
ค่ะ โอ้โหประสบการณ์กี่ปีคะหมอที่ที่นวดมา
จริงๆแล้วเริ่มจากคุณพ่อครับ
คุณพ่อใช่ไหมอ่าทอฟฟี่เล่าให้ฟังว่ามาจากคุณพ่อ
อ่า อ่าคุณพ่อคุณพ่อทำมานานมากและคุณพ่อเป็นต้นๆของการทำการนวดลักษณะแบบนี้จริงๆก็รวมหลายๆศาสตร์ทั้งแผนไทยแผนโอ้โหหลายอย่างคุณพ่อไปเรียนมาจากต่างประเทศเราเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาทางด้านนี้โดยตรงนะครับจริงๆก็ไม่เชื่อด้วยซ้ำไป
เออส่วนตัวแล้วตอนแรกเลยเรียนอะไรคะ
ผมจบนิเทศศาสตร์
จบนิเทศครับตอนนี้นวดอยู่
แพทย์อย่างพวกเราเนี่ยมันเหมือนกับการจัดเตรียมอาหารให้กับแพทย์แผนปัจจุบันมากกว่าอย่างเช่นสมมติว่าน้องเนี่ยมีภาวะที่จำเป็นต้องมีการผ่าตัดแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีการบำบัดจากทางลักษณะของเราบ้างเลยเนี่ยคุณหมอจะทำงานหนักขึ้น
อืมตอนนี้คือแบ่งเบาภาระของคุณหมอหายไปมากกว่าครึ่งดีกว่า
อ่า อ่าอ่า เอาแหละลุกขึ้นมาแล้วลองยืนดู
รู้สึกน้อยกว่าเดิมอะ
อ่านั่นก็เดิมที่ส้นเท้าถูกไหมครับ
เดินสิ เออ
ตอนเดินอะไม่ค่อยรู้สึกมันรู้สึกตอน
อ่าอ่าตอนยืน
แล้วรู้สึกว่าไหล่มันห่อไหมครับ
รู้สึกว่ามันมันเปิดขึ้น
เออแล้วแม่จะบอกพอพี่หยกเปิดไหล่เปิดขึ้นดูพี่หยกแบบตัวเล็กลงมาก
สวยอ่าถูกต้องมันเหมือนกับว่าความเคยชินเราเปลี่ยนไปดูด้านหลัง
อ่ะพี่หยกหันหลังให้แม่ดูโอเคเลยลูก
แต่แต่องศาพวกนี้
ปกติถ้าหนูยืนแบบนี้เหมือนแบบหนูต้องฝืนอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เก่งใช่ไหมลูก
ปล่อยแล้ว
อ่าเนี่ยโอเคนะผมว่าโอเคนะ
อ่า อ่ะถ้าอย่างนี้ปุ๊บอ่ะลองแบบให้รู้สึกให้ไหล่มันฝืนกว่านี้ไหม
ปล่อยแล้ว
น่ะโอเคเลยนะ
อ่าอันนี้เห็นอันนี้เห็นชัดแต่ว่ามันมันมันจะไม่นิรันดร์แบบนี้นะครับเพราะว่าอันนี้คือที่บอกว่าเราปลดเราปลดให้เขาไม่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 รัด
ใช่ใช่ มัน ให้ไปไปสู่ปกติ
อ่าแต่เราเราก็อย่าพยายามทำให้มันกลับไปสู่ที่เดิมอีกนะครับอ่าเนี่ยมัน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 แค่ตรงนี้แหละ
อ่า
มันไม่ใช่ความรู้สึกเหมือนเราแบบนวดอะ
สบายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ความรู้สึกเหมือนโดนนวดแบบรีดเส้นแล้วโล่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วรู้สึกว่าตัวมันจะเบาขึ้น
บางขึ้น
ใช่
ดูคอยาวขึ้นเลยพี่หยก
แล้วสรุปตอนนี้ตรงยัง ตรงแล้ว
ตรงเลยอ่ะ
เรารู้สึกตรงไหมล่ะหรือเรารู้สึกว่าเบี้ยวต้องถามความรู้สึกก่อนรู้สึกว่า
ค่ะ
เออ
ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเราเบี้ยวหรือเปล่า
กำลังรู้สึกว่าหนูไม่รู้ว่าหนูยืนถูกหรือเปล่าแต่หนูกลัวไงหนูกลัวว่าคือมันเคยยืนแบบเนี้ยแล้วมันเจ็บ
เนี่ยหนูปกติอย่างเงี้ยนะหนูปวดปะ
ไม่ปวด
ไม่ปวดหนูก็ยืนแบบนี้เลยก็เนี่ยปกติ
หนูกลัวปวดไง
เขากำลังงงกับตัวเอง
อ่าว่าตอนนี้มันเป็นฝืนธรรมชาติเราหรือเปล่า
หนูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หนูกำลังสับสนอยู่ค่ะ
นี่คือการเดินปกติของมนุษย์คนหนึ่งหนูต้องพอใจว่าหนูตอนนี้หนูปกติแล้วลูก ฉันกำลังงงอยู่ค่ะ
กำลังงงกับสรีระใหม่เหรอ
คือมันเหมือนปวดตรงนี้เหมือนกันแล้วก็ขึ้นมาถึงช่วงตา
อ่าคำว่าไมเกรนน่ะก็คือปวดข้างเดียว
ใช่ค่ะ
หรือปวดแบบบริเวณแบบนี้เลย
รอบตาอย่างนี้เลยค่ะ บางวันก็ปวดข้างเดียว
เคยสังเกตสิ่งเร้าไหมสิ่งเร้าคืออากาศร้อนๆถึงปวดหรือว่าได้กลิ่นอะไรแล้วปวดหรือว่าพักผ่อนน้อยถึงปวดหรือว่าอยู่ๆแม่งก็ปวดมาไม่รู้สาเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ส่วนมากจะเป็นช่วงเวลาก่อนก่อนจะนอนนะคะแล้วก็ต้องปิดไฟให้หมดทุกอย่างเลยถึงจะนอนได้ ไม่งั้นจะปวดตามากๆค่ะ
อ่าโอเค
เหมือนพอเห็นไฟอะไรอย่างเงี้ยจะปวด
อ่าโอเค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 
เริ่มจากการที่อาจจะใช้สายตาเยอะ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวขอรื้อฟื้นความปวดหน่อยนะปวดประมาณนี้ไหม
ค่ะ ความใช่ค่ะใช่
ปวดแบบนี้เลยนะปวดเหมือนเบ้าตาจะหลุดถูกไหม
ค่ะ ใช่
อ่าโอเคนอนเลยครับ
แล้วหนูก็เหมือนแบบต้องกดตรงเนี้ย
ดูแล้วไม่น่าจะเป็นลักษณะของไมเกรนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอ่าอาจจะมีเรื่องของเรื่องของสายตานี่แหละเราจะพยายามทำให้เส้นประสาทตามีการผ่อนคลายมากขึ้น
อาจจะไม่ใช่ไมเกรน อืม
จบนะ
อุ้ยสบายมากอ่ะ
รู้สึกยังไง
มันกรอบแบบคือเขากดตรงที่เราแบบเข้าใจว่าเวลาเราไปอย่างเงี้ยปึ๊บแล้วเขากดตรงนั้นอะกดตรงที่เรามันก๊อกแล้วเราสบายอะเออสุดท้ายแล้วเรื่องปวดตายังไงก็ต้องหาหมอ
แล้วมันไม่โดนอ่า เออ ของพี่ก็คือยังไงก็ต้องก็ต้องฝืนตัวเองไปก่อน
ก็ ฝืน
เรียบร้อยแล้วนะคะลูกสาวสองคนมาบอกในอยลูกความรู้สึกเป็นไงบ้างคะลูก
เค็ม
สบายมากเลยค่ะ
สบายมากเลยไมเกรน
พวกหนูก็ต้องรอดูคืนนี้แล้วทุกอย่างก็อยู่ที่สายตาหนูด้วย
อ่า อ่าคุณหมอแนะนำบอกว่าให้ไปทำเลสิกแต่ที่แบบ
อุ้ยหนูสูงขึ้นหนูสูงกว่าแม่อีก
เออเออแต่ที่ชัดเจนคือหยกตรงนี้ไหล่ตรงนี้ผายแล้วก็คอคอยาวขึ้น
คอชัด
เพราะว่าเมื่อก่อนหนูชอบ
ฮะ
อยู่อย่างนี้ไงแล้วมันปิดคอ
ยกไหล่
งออย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเวลาตอนนี้ก็จะเห็นคอพี่หยกชัดขึ้นละ
อันนี้ชัดเจนเลยอะคนที่ดูคลิปถ้าเห็นหยกหลังค่อมเม้นมาหน่อยนะคะว่าค่อมอีกแล้วนะคะนี่คือหมอชาบอกว่าอีกสองอาทิตย์มาอีกรอบหนึ่งค่าใช้จ่ายยังไงคะ
คนละหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีไปชิมอาหารรสจัดที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะเป็นร้านอาหารป่าที่อยู่เมืองกาญที่บอกอร่อยมากรอดูคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เราดูคลิปหน้า ขอบคุณมาชอบค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ